สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนๆ TheGangVariety นะครับ สวัสดีญาติธรรมบุญสิบบาทนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราเดินทางมาเป็นสะพานบุญเนาะแล้วก็วันนี้เรามีแขกกับรับเชิญด้วย
ค่ะ ค่ะ เป็นท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ที่แนะนำสถานที่ค่ะ เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีผู้ใหญ่ก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมนายมนัสใจธรรมนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10ตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ก็ได้มาเป็นสะพานบุญนะครับเพื่อที่จะ บอกกล่าวเชิญชวนให้กับในส่วนของ ช่อง YouTube
ครับ
นะครับที่จะมาถ่ายทำแล้วก็ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับพัฒนาในบูรณะของวัดศรีบุญเรืองของเรานะครับที่ยังขาดในเรื่องของปัจจัยในการสร้าง บูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันนะครับ
ตรงนี้ที่เราอยู่คือวัด
วัดศรีบุญเรืองครับวัดศรีบุญเรืองตั้งอยู่หมู่ที่10ตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็เป็นวัดที่ พูดง่ายๆว่ายังขาดในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของการสร้างสิ่งต่างๆภายในวัด มีแค่เมรุที่เสร็จแล้วก็ที่ใช้ได้
ใช่ได้
นะครับนอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของศาลาธรรมสังเวชก็ยัง ยังค้างยังสร้างไม่เสร็จ
ยังสร้างไม่เสร็จยังค้างอยู่
นะครับยังค้างอยู่ยังใช้การไม่ได้
แต่ที่เป็นปัญหาจำเป็นตอนนี้ก็คือห้องน้ำ
คือในส่วนห้องน้ำนี่คือมันสร้างมานานแล้วครับห้องน้ำสร้างมานานแล้วก็
ยังใช้ไม่ได้เหรอคะ
ยังใช้ไม่ได้มันก็ผุพัง
อืม
ก็เลยต้องการสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะเวลามีงานแล้วก็จะ
แล้ว แล้วปัจจุบันนี้คือใช้ตรงไหนกันน่ะ
ได้ใช้ด้านบน
แต่ก็
ในครัวมัน
มันก็ไม่ใช่ว่าจะสมบูรณ์เนาะ
ใช่ครับมันก็ไม่สมบูรณ์
แล้วก็มีน้อยใช่ไหมคะ
มีน้อยครับ
วันนี้ที่เราจะมาดูคือเรื่องห้องน้ำ
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้ใช้ได้ไหมตอนนี้ฮะ
ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้เป็นบางส่วนนะครับแต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันผุมันพัง
อืม
ก็คือถ้ามีงานบุญสักครั้งหนึ่งคนเยอะๆนี่ก็จะ
มันผุพัง ใช่
อย่างงานกฐิน
ลำบากแหละ
ครับก็
อย่างงานกฐินเนาะ
ครับก็อย่างงานกฐินเนี่ย คนจะมาใช้แล้วมันขาดไปหมดอ่ะ
อืม
ขาดไปหมด
มันสำคัญมากเลยนะคะห้องน้ำ
ครับ
วัดศรีบุญเรืองนี่ทำบุญกันกี่หมู่คะเนี่ย คนเยอะ
หมู่เดียว มีหมู่ 10แล้วก็มีหมู่2เป็นสมาชิกพุทธบริษัท2หมู่รวมกันแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่
คนเยอะไหมฮะ
อ๋อ
ครับเพราะว่าในตำบลทุ่งนางามเนี่ยในเขตพื้นที่เนี่ย คือมันมีหลายวัด
ครับ
บางหมู่ก็หมู่หนึ่งก็จะมี2วัดเลย
อาแล้วแต่ใกล้ไหนก็ไปทำนั่น
แล้ว แต่ว่าพุทธบริษัทหรือว่าชาวบ้านเขาใกล้วัดไหนเขาก็จะมารวมแต่ก็จะมีมาทำมากก็อย่างวันพระสำคัญออกพรรษาเข้าพรรษาหรือในงานเทศกาลต่างๆของในวัดที่จัด
ลูกหลานไกลๆได้กลับมาเนาะ
ลูกหลานไกลๆได้กลับมาบ้าน
แล้วที่นี่มีพระอยู่กี่องค์
ก็ได้มาร่วมทำบุญกัน ตอนนี้ก็มีท่านอาจารย์เล็ก
องค์เดียว
องค์เดียวครับ ก็แล้วก็เดี๋ยวในช่วงเข้าพรรษาก็จะหาพระมานิมนต์มาอยู่ด้วย
อืม
เห็นรอบๆนะสะดุดตาตรงเนี้ยตรงนี้คือสร้างไว้เพื่อ อะไรฮะเนี่ยเหมือนจะเป็นลานเนาะมีป่ามีอะไรเนี่ย
ตรงเนี้ยเขา ใช่เป็นลานธรรมเพราะว่าพระองค์ที่มาอยู่ก่อนเนี่ยเขามาสร้างเอาไว้เหมือนกับว่าจะไว้ปฏิบัติธรรมหรือในเรื่องของการปริวาส ในงานปริวาสเขาก็สร้างเอาไว้แล้วก็จะเป็นลานธรรมก็ยังไม่แล้วเสร็จ
เหมือนยังไม่เสร็จ
ใช่ท่านก็ได้ศึกลาสิกขาไปก่อน
อ๋อท่านสึก
อ๋อ
ครับท่านศึก
ทีนี้ก็ยังไม่มีสานต่อตรงนั้น
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าตรงเนี้ยเราเลือกทำในสิ่งที่
จำเป็น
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 สุด
จำเป็นครับจำเป็น
ก่อน
จำเป็น
ในเรื่องของห้องน้ำ
ตอนนี้ก็ห้องน้ำแต่
ครับ
ถามว่าขาดอีกเยอะไหม พื้นที่ตรงเนี้ยวัดเนี่ยยังขาดเนาะ
นี่โบสถ์ก็ไม่มีใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
ยังไม่มีโบสถ์
แล้ว ถ้าเกิดบวชขึ้นมาก็ต้องไปวนที่อื่น
ก็ส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของทางวัด ทุ่งนางามวัดของเจ้าคณะ
อื
ตำบล
ม
วัดของเจ้าคณะตำบลแล้วก็วัดเจ้าคณะจังหวัดที่บดูยืน
อืม
ที่เขามีโบสถ์ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแรงศรัทธาว่าเขาจะ ไปบวชวัดไหนลูกหลานอยากอยู่วัดไหน
อืม
อ่ะเราคุยกันเรื่องปัญหาที่เรามาวันนี้เลยแล้วกัน
อืม
ครับ
เรื่องของห้องน้ำเนี่ยตอนนี้แนวทางแก้ไขของห้องน้ำวัดตรงเนี้ยจะคิดว่ายังไงฮะจะทำยังไงครับ
ก็คือ จริงๆเลยก็อยากจะสร้างใหม่เลย อยากจะสร้างใหม่ดูให้มันสมบูรณ์
นี่สร้างใหม่เราก็ต้องทุบของเขาออก
ใช่ครับ
แต่ก็สร้างที่เดิม
สร้างที่เดิม
อันเก่าคือสร้างไว้นานแล้วแม่คราวนี้ยังไม่เสร็จพอไม่เสร็จใช้ไม่
ก็ใช่เออ
พื้น
ได้ก็
มันก็
มันแตก
กร่อน
ต้องทุบทิ้งอีก
มันผุเวลาเข้าไปแล้ว น้ำอ่างมันรั่วมั่งอะไรมั่งมันก็เก็บน้ำไม่อยู่
อืม
เอ๊ะอย่างนี้เรียกรีโนเวทได้ไหมคือไม่ได้สร้างใหม่ หรือว่า
อันนี้
ความเข้าใจของความเข้าใจ
ที่ผู้ใหญ่บอกว่าถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็คืออยากจะสร้างใหม่เลย
ใช่ครับ อยากจะสร้างใหม่เลย
คือทุบไปเลย
แต่ถ้างบไม่ประมาณไม่ถึงอะ
แต่ก็ยังไม่ก็คือยังสร้างตรงนั้นแหละใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของที่มันมีอยู่สามารถที่จะบูรณะหรือว่าซ่อมแซม
ใช่สร้างที่เดิม
อ่า
เพิ่มเติมให้มัน
เรา คือเราก็ต้องดูเนาะมา
กำลังคิดอยู่
ใช่ครับ
ปรึกษากันอีกครั้ง
ว่า มีประมาณกี่ห้องนะครับเนี่ยที่มองอยู่เนี่ย
ก็เห็น 1 2 3 4 5 5 หรือ6ห้องนะครับ
สี่ ห้าห้อง แล้วส่วนตัวก่อนคิดว่าอาจจะทุบแล้วก็คือบูรณะตรงจุดเดิมนั่นแหละ
ครับ
ก็คือจะอันไหนที่มัน
ไหนใช้ได้ก็
อ่า เออก็ยังคงเก็บไว้
เหมือนโครงยังให้อยู่จะได้ว่าไม่ต้องเปลืองงบไปอีกถูกไหม
เขา อย่างนั้นนะฮะ คือ
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
ที่ตั้งใจที่จะบูรณะหรือว่าจะสร้างใหม่อะงบที่จะสร้างอย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ลองเช็คดูให้ช่างมาเช็คอยู่ก็ระดับประมาณแสนกว่าบาท200,000เนาะครับประมาณนั้น ก็คือ จะทำแล้วก็ต่อตรงมาจะเทเป็นชานออกมาให้แล้วก็มีราวให้ผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุ
อ๋อ อ่าอ่า
ท่านสามารถได้เดินเข้าและเดินจับเข้าไปได้เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีเวลาผู้พิการเข้าหรือมันครับมันไม่มีเพราะมันจะไม่ใช่น้ำห้องน้ำด้านบนมันก็
ไม่มีอะไร ลำบากเนาะคนเฒ่าคนแก่
ต้องขึ้น
ก็ลำบาก
ได้
บันได
ต้องขึ้นบันไดไป
มันก็เป็นของในส่วนของแม่ครัวมันขึ้นบันไดไปแล้วก็ไอ้ที่อยู่ตรงนี้ก็มันไม่มี
อืม
แล้วทางที่เดินไปมันก็ไม่ได้ทำมันก็ แต่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเวลาผู้พิการจะ
เป็นดินด้วยเนาะ
มันจะต้องปรับ
ใส่รถเข็นครับมันต้องปรับแล้วก็มัน
จะต้องปรับด้วย
จะต้องมีของในส่วนของผู้พิการสามารถที่จะ
ใช่
ใส่รถขึ้นไปแล้วก็มี
อืม
ราวขั้นราวจับให้กับผู้สูงอายุได้เดินขึ้นไป
อืม
ในใช้ห้องน้ำตรงนั้นเพราะตอนนี้มันไม่ได้
งบ ฮะงบที่ประเมินไว้ก็คือแสนกว่าบาทแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทหรือถึง200,000 ประมาณ
อ่า
ใช่
แล้วจะหาเงินจากไหนอะครับที่จะทำ
ก็ต้องได้แรงศรัทธาเนาะ
อืม
ได้แรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องก็ร่วมกัน
ปกติกฐินผ้าป่านี่มีมาไหมคะ
มีครับมีครับ
ปีหนึ่ง
ก็อย่างปีที่แล้วก็ได้
ประมาณเท่าไหร่คะ
80,000 กว่าบาท
ได้น้อยเนาะ
โอ้โห
ครับได้ 80,000 กว่าบาท
ได้หลักร้อย
อืมมีเจ้าภาพหรือว่า
เพราะวัดเล็ก
ไม่มีครับก็คือบอกบุญกัน
ในพุทธบริษัทนี้
ในพุทธบริษัทชาวบ้านท้องถิ่นก็บอกกับในส่วนของชาวบ้านที่เขามีลูกหลานอยู่ต่างจังหวัด
อ่าอ่า
ก็ได้พิมพ์ซองแล้วก็ให้เขาไปบอกแจก
ๆเพราะว่ามีหมู่เดียว
ใช่ครับ
เนาะ เออได้น้อยเนาะ
ประชากรเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่หมู่
น้อยๆครับ ประชากรตอนนี้ที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเลยก็200 กว่าคน แล้วก็ประชากรที่มีอยู่ก็
200 กว่าคน
ใช่ครับ
เขาหมู่ใหญ่อยู่
ก็200คนหมู่
ก็มัน
หมู่สาม
ม
ถ้าไปเทียบ
เรา
ี
กับทุ่งพงก็คือหมู่สามทุ่งพง
ทุ่งพงหมู่สามน่ะเออหมู่
หมู่สาม
200 กว่าคนครับ
สามเยอะ
อย่างในตำบลทุ่งนางงามเนี่ยก็จะมี วัด ศรีบุญเรืองวัดห้วยโศกวัดดินแดงวัดถ้ำทองวัดน้ำวิ่งวัดทุ่งนางงาม
โอ้วัดเยอะ
มาเยอะ
วัดนิคมสามัคคีวัดพรหมลังสีวัดกาลอดบวง
คือ
แล้วก็ วัดวิเศษเทศธงชัย
อันเนี้ยเท่
พื้นที่กว้าง
เป็น
าที่ชื่อที่ผู้ใหญ่พูดมานะ เป็นวัดที่ค่อนข้างมีคนรู้จัก
ใช่ครับ
อ่ะ
ศรีบุญเรืองเนี่ยบอกได้เลยว่าอันดับท้ายๆที่มีคนรู้จัก
มันเมื่อสงกรานต์ปีที่แล้วผมได้จัดงานแล้วก็ขอทางส่วนของอบต.ให้เอามาจัดในงานของ ที่วัดเป็นงานผู้สูงอายุ
ครับ
ผู้สูงอายุภายในตำบลทุ่งนางงามยังไม่รู้จักวัดศรีบุญเรืองเลย
โอ้
จริงครับ
อืม
มันเหมือนกับว่าเป็นวัดที่มัน
นั่นนะ วัดที่อ่ะอย่างที่ผมบอก
เงียบแล้วยังไม่ค่อยมีใครรู้จัก
ปิดเลยเนาะ
ยังไม่มี
ครับ
เหมือนปิด
คนรู้จักเพราะว่า
ยังไม่มี
เหมือนปิด
เนี่ยชื่อที่ผู้ใหญ่พูดมาเนี่ย
คนรู้จัก
เราเนี่ยอยู่อำเภอข้างๆเนี่ยได้ยินชื่อครบเลยนะ
ใช่
อืม
แต่พูดถึงวัดศรีบุญเรืองอยู่ตรงไหนวะ
ก็ก่อน
มันปักหมุด ที่วัดศรีบุญเรืองไม่ขึ้นนะครับ
อ่า ก่อนมา
มันไม่ขึ้น
เก่งบอกว่าจะมาวัดศรีบุญเรืองเขาก็ถามว่าตรงไหนกันนะไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
ครับ มันไม่ขึ้นมันจะขึ้นอยู่แค่ฝายศรีบุญเรืองที่จะอยู่ไกลวัด
พอ พออย่าง
อ๋อ
ครับ
ปากทางที่เราเข้ามาป้ายก็ จางหมดแล้ว
ครับ
คือเป็นวัดที่อย่างที่บอกว่าแทบจะไม่มีคนรู้จัก เพราะจะทำบุญกันเฉพาะในหมู่เวลาจะหาปัจจัยก็
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะยาก
ก็ในมนใน
คือ
นิดนึง
หมู่
พุทธบริษัทในหมู่
เอาพูดตรงๆว่ายากเนาะเพราะว่า
ใช่
จะพูดกันทีก็แล้วยุคนี้ด้วยนะ
เอาจริงเออยุคนี้เศรษฐกิจมันเนาะ มันแย่
ครับ
แย่มาก
อ่ะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าไปดูของจริงดีกว่า
อ่ะ
ๆอืม
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่พาไปดูเลยว่า
ครับ
จะซ่อมหรือว่าจะบูรณะหรือว่าจะต้องอะไรแก้ไขยังไงนะเนาะ
ต้องทำยังไงได้บ้างเนาะ
จะซ่อมจะสร้างใหม่หรือจะยังไงก็
เผื่อจะ เพราะว่า
ค่อยว่ากัน
วันนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้จะบอกไว้เลยว่า เราเข้าวัดไหนเจาะปัญหาไปเลย เข้าไปดูกันให้ถึงที่เลยจะได้รู้เลยว่าวัดนี้ปัญหาคืออยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่พาไปครับ ห้องน้ำจริงๆแล้วสร้างมากี่ปีนะ
หลายปีแล้วครับจำไม่ได้เลยเนี่ย นานมาก
โอ้แต่สภาพคือ
เป็น
เก่า เก่าแบบไม่ได้ใช้แต่เก่า
20 กว่าปีแล้วมั้งครับเนี่ย
มันนานเกิน
20 กว่าปีละ
เนี่ยที่จะทำก็คือจะทำจากตรงนี้ไปนี่
ก็
จะเริ่มจากตรงนี้ที่บอก
จะเริ่มจากตรงนี้เป็นทางเดิน เป็นทางเดินแล้วก็ที่จะให้ ผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุเราได้มี ราวขั้นราวบันไดจับแล้วก็ น่าจะเอา ชุดนี้ออกด้วยต้นไม้ก็จะเอาไว้ที่ด้านข้างที่จำเป็นเพราะในแถวนี้ก็น่าจะเอาออก นะครับแล้วก็จะทำให้มันกว้างนิดนึงและสามารถที่จะ เข็นรถวินแชร์
1 2 3 4 5 6เดิมนี่มี6
ครับ
นี่ก็คือเลือกใช้เป็นบางห้อง
ใช่ครับได้ใช้เป็นบางห้องอย่าง ปืนไฟนี่มันก็
อุ้ยอุ้ยอย่าจับ
มันไม่มีไฟมานะครับไม่ได้ใช้
อ๋อ
ก็อย่างที่บอก
แล้วปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้ว
ก็คือต้อง ห้องน้ำด้วยเดินไฟด้วย
ครับแล้วอย่างสังกะสงสังกะสีด้านในมันแล้วก็อยากจะเปลี่ยนในเรื่องของชักโครกเนี่ยเอาเป็นแบบนั่งเพราะว่า
เจออะไรไหม แบบนั่งเนาะ
ผู้สูงอายุหรือ จะไปนั่งมันลำบากขาไม่ดีมั่งอะไรไม่ดีมั่ง
ขาไม่ดี แกมาพิสูจน์ห้องนี้ดิ
ให้ผู้ใหญ่บ้านพิสูจน์ก่อน
เขาไม่ได้ใช้
ผู้ช่วยเดินตามผู้ใหญ่ถูกแล้ว
เขาไม่ได้ใช้เขาใช้
ครับ
ไม่ได้ใช้นี่ไงก็จะมีโถ
ที่ไหนอะไม่ได้ใช้
ใช่ครับ
เก่า
อืม
ไม่ใช่ไงก็เห็นแกไปไหนแกจะเจอแจ็คพอตทุกที่ไง
อันนี้คือเขาสร้างไม่เสร็จ
นี่เดี๋ยว ฝากเนี่ยฝากไว้ได้ไหมฝากไว้เลยนะเสียงเข้าอยู่นะ
อ่ะ
ฝากไว้เลยนะคะกับการใช้ห้องน้ำวัดในแต่ละที่นะคะก่อนออกจากประตูจะจับประตูจะเช็คหันหลังไปดูสักนิดนึงเพราะถ้าเราทำความสะอาดไม่เรียบร้อยภาระจะไปอยู่ที่พระค่ะ บาปกรรม
มาแจ้ง
เราไปพูดวัดไหนนะ
เจอใช่ไหม
เจอค่ะ
เจอเป็นยังไง
ระเบิดลูกใหญ่ มันขี่ปนาวุธอะ
ตอนนี้เดี๋ยวนะ
นี่
ก็คือ ใจความตั้งใจอ่ะอยากทุบใช่ไหมฮะแต่พื้นเนี่ยเอาไว้ไหม
ใช่ครับ
หรือว่ายังไงหรือเคลียร์หมดเลย
พื้นนี่ ก็อยากจะเคลียร์ให้มันกว้างหน่อยนึง ปูกระเบื้อง
แล้วอย่างนี้ก็คือต้องขุด
นั่นเราก็จะปูกระเบื้อง
เขาเรียกอะไรหลุมข้างหลังอ่ะ ที่ทิ้งก็คือต้องทำอย่างนั้นใหม่หมดอ๋อ
ครับครับ
ความตั้งใจคือทำใหม่หมด
ทำใหม่หมดแล้วก็ปูกระเบื้องด้านหน้าแล้วก็มี
อย่างที่บอกนะมันดูมันรีโนเวทมันก็
ยากนิดหนึ่ง
มันไม่ได้แล้ว ยุคนั้นก็คือยังไม่นิยมไมเทิลชีต
ใช่ครับ
ยังเป็นสังกะสีอยู่เลย
แล้วโคมนี่ก็เริ่มแล้วนะเริ่มกร่อนแล้วนะ
เออสนิม
แต่ก็คือยังแกะมาแล้วใช้ได้อยู่
ทำใหม่ก็อาจจะค่อยว่ากันใช่ไหมครับว่าจะจำนวนห้องเนี่ยจะทำเท่าไหร่
ใช่ อ่า
ก็ต้องดูงบประมาณว่าจะได้สักกี่ห้อง
แสนบวกแสนบวกบวก
แสนบวกมันที่วัดปากกล้วยก็แสน
ห้องน้ำทำใหม่ใช่ไหม
ใหม่เลย
ใช่ไหม
ใหม่เลย
ไปอยู่ไหนมา
ก็ประมาณนี้นะฮะแต่ละห้อง เห็นเขาบอกว่าทำบุญเกี่ยวกับห้องน้ำนี่เป็นยังไงนะ
เขาเรียกว่าปลดทุกข์พี่เจี๊ยบสำหรับคนที่มีความทุกข์ทำบุญห้องน้ำเนี่ยปลดทุกข์แน่นอนช่วยให้คนอื่นปลดทุกข์ตัวเราก็จะ
มีความสุขพ้นทุกข์
พ้นทุกข์ไปด้วยค่ะ
ทำให้มีชีวิตมีแต่ความสุขสมหวัง ชีวิตไม่ติดไม่ขัด
ก็เป็นอีก
ได้บุญกุศลเยอะนะ
ครั้งแรกนะของพวกเราเกี่ยวกับห้องน้ำ
กับการทำห้องน้ำ
ใช่
ครั้งแรกเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มาดูกันให้เห็นเลยเนี่ยก็คือ สุดท้ายดีกว่าให้ผู้ใหญ่
บอกบุญ
ฝากบอกบุญกับคนที่ได้ดูนะครับ อยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดแต่ก็ ย้ำว่าที่นี่มีบัญชีที่เป็นชื่อวัดเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
นะครับ
ของเราก็จะเป็นบุญ10 บาท
10 บาทนะครับจะโอนทำบุญโดยที่ไม่ได้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวของใครใดๆแต่เป็นบัญชีของวัดโดยตรงนะครับ
บัญชีของวัด โดยซึ่งมีคณะกรรมการก็คือมี ผมผู้ใหญ่แล้วก็ท่านสมาชิกอบต.แล้วก็มีพระคุณเจ้าหนึ่งรูปที่จะเป็นกรรมการเบิกจ่ายในเรื่องของเงินวัด
ครับก็ใครจะทำบุญก็สบายใจ
ครับ ครับใครจะทำบุญครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็เรียนเชิญ ทำบุญร่วมกันนะครับสร้างห้องน้ำนะครับให้กับทางวัดศรีบุญเรืองนะครับที่ ยังชำรุดทรุดโทรมนะครับก็ยังขาดในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของการทำ ก่อร่างสร้างห้องน้ำให้กับผู้สูงอายุหรือผู้พิการได้ใช้แล้วก็ผู้ที่มาในวัดในเรื่องของงานกฐินนะครับเพราะห้องน้ำที่มีอยู่มันใช้ไม่เพียงพอนะครับและที่เราจะทำก็คือจะทำเปลี่ยนโครงสร้างขึ้นใหม่แล้วก็จะปูกระเบื้องแล้วก็จะมีทางเดินแล้วก็ในเรื่องของราวจับบันไดให้กับผู้พิการหรือผู้สูงอายุที่จะได้เดินจับขึ้นได้อย่างสะดวกนะครับก็ ขอบอกบุญทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับครับขอบคุณครับ
ก็เช่นเคยอย่างที่ย้ำทุกครั้งย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าทำบุญก็คือ โอนเข้าบัญชีวัด
ครับโอนเข้าบัญชีวัดโดยตรง
โดยตรงเลย นะแล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็จะคอยอัปเดตนะว่ายอดร่วมบุญได้เท่าไรแล้วพอที่จะเริ่มดำเนินการหรือยัง
ค่ะ
นะฮะส่วนใครที่อาจจะปัจจัยน้อย ก็ช่วยกันแชร์ นะครับ ให้ถึงคนที่แบบเอ้ยปัจจัย มี
คนที่เขาแบบ
เนาะศรัทธาหนักๆหน่อยอย่างเงี้ยที่แบบเอ้ยเขาอยากจะสร้างอยู่แล้วฉันอยากจะสร้างห้องน้ำเลยนะแต่ยังหาวัดที่จะสร้างไม่ได้
ใช่ เอาจริงนะคนที่แบบมีชีวิตที่ติดติดขัดขัด
อืม
ถึงเราบางครั้งเราว่าเราก็มีครบทุกอย่างนะมีเงินครบมีอะไรครบแต่ทำไมชีวิตติดขัดทำไมไม่มีความสุข เราลองมาสร้างห้องน้ำ
อืม
ปลดทุกข์ให้คนอื่นเนาะ
อืม
เพื่อที่จะให้ชีวิตเราอะดีขึ้นเราทำให้คนอื่นมีความสุขตัวเราก็มีความสุข
ใช่ครั้งอย่างที่บอกครั้งแรกเลยครั้งแรกของพวกเราด้วยกับการสร้างห้องน้ำปลดทุกข์ในครั้งนี้อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะสองคนฝากช่องแล้วกันวันนี้
แม่ฝากช่องค่ะ
ก็ฝากช่อง TheGangVariety นะคะกองบุญ10 บาทช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยกองบุญแต่ละกองบุญของเราจะได้สำเร็จอย่างวัดนี้ก็เหมือนกันคือบางวัดนะน้อยวัดนะที่จะแบบว่าบางวัดเขามีครบนะห้องน้ำแต่เนี่ย ห้องน้ำแม้กระทั่งห้องน้ำอ่ะ
สำคัญ
ยังไม่มีแล้วยังไม่พอกันใช้อ่ะ
สำคัญด้วย
เนาะสำคัญช่วยกันอย่างที่บอก เสริมบุญบารมีเสริมสร้างชีวิตเราให้มีความสุขช่วยปลดทุกข์ให้คนอื่น
ค่ะ สุดท้ายก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มการมองเห็นนะคะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะที่
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้โอกาสเนาะให้พวกเรามาเป็นสะพานบุญนะครับก็หวังว่าโครงการห้องน้ำของวัดศรีบุญเรืองจะสำเร็จอีกหนึ่งโครงการนะครับ วันนี้ทั้งหมดตรงนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เดี๋ยวแก๊งวันดีๆแล้วก็บุญ10 บาทในครั้งต่อไปจะไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ